ประวัติพระครูทองเขาป้าเจ้ จังหวัดพัทลุง พระครูทอง สุวณโณ หรือที่หลายๆคนมักเรียก ขานติดปากว่าตาหลวงทอง หรือหลวงพ่อทอง แห่งวัดเขาป้าเจ้ ตั้งอยู่ใน เขตหมู่ที่ 4 ตำบลแพรกหา อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดเขาป้าเจ้แห่งนี้ มาเป็นระยะเวลายาวนาน ท่านบวชเป็นพระมายาวนานเกือบตลอดชีวิตของท่านเลยทีเดียว พระครูทองมีอายุรวม 91 พรรษา ที่บวชเป็นพระ 70 พรรษา นั่นหมายถึงท่านครองผ้าเหลือง เป็นเวลานานถึง 70 พรรษา เดิมท่าน มีชื่อว่าทองทับชุม เกิดเมื่อวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2458 ณ บ้านไสเตียน หมู่ที่ 1 ตำบลโคกชะงาย อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง เรียนจบชั้น ป.4 โรงเรียนประชาบาล วัดควนแพรกหา ตำบลแพรกหา เดิมเป็นตำบลพนมวังก์ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ได้บวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ 13 ปี และอุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2479 ณ พุทธสีมา วัดควนแพรกหา แต่ในปีพ.ศ. 2498 พุทธบริษัท วัดเขาป้าเจ้ ได้ไปนิมนต์ ท่านจากวัดควนแพรกหาให้มาจำพรรษาที่วัดเขาป้าเจ้ และได้พักอาศัยอยู่ที่วัดเขาป้าเจ้ ตลอดมา จนถึงปีพ.ศ. 2519 ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นเจ้าอาวาส วัดเขาป้าเจ้ จนถึงปีพ.ศ. 2519 ในเดือนธันวาคม เวลาประมาณ 04.30 น.ท่านพระครูทองได้ละสังขารไปด้วยความสงบ ลูกศิษย์ของท่าน ย่อมมีมากมายหลายรุ่นหลายคนเช่นกัน เชื่อแน่ว่าคนในพื้นที่ พัทลุงและจังหวัดใกล้เคียง ส่วนใหญ่ จะรู้จักชื่อเสียงของตาหลวงทอง เป็นอย่างดีในเรื่องของการทำพิธีผูกคอรถ ผูกพวงมาลัยเจิมรถ ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ เมื่อมีการออกรถใหม่เพื่อให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ ทั้งในยามขับขี่หรือไปรอบตัว ไม่ว่าผู้คนจะหลั่งไหลมาจากที่ใกล้ที่ไกลแค่ไหน ท่านก็ยังคงมาช่วยทำพิธีเจิมรถให้ แม้แต่ตอนที่ท่านไม่แข็งแรง อายุมาก แล้วก็ตาม แต่พระครูทองก็ไม่เคยสอนให้คนที่นำรถมาชม ขับขี่รถอย่างประมาท เน้นให้ขับขี่รถ ด้วยความปลอดภัยอยู่เสมอ แกมักจะสอนด้วยวาจาอยู่เสมอว่า จะขับรถให้ปลอดภัยต้องขับรถอย่างระมัดระวัง ถึงทางแยกต้องเลี้ยวซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลังให้ดีก่อน ถึงจะไปพูดง่ายๆ ก็คือให้เจ้าตัวระวังตัวอย่าประมาทเป็นดีที่สุด แต่นั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการที่ท่านได้เมตตาต่อสาธารณชนทั่วไป ในอดีตท่านเองก็ได้ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมไว้มากเช่นกันโดยเฉพาะด้านการศึกษาตาหลวงทองเป็นผู้ที่เริ่มก่อตั้งและอุปการะโรงเรียนวัดเขาป้าเจ้ ตั้งเป็นโรงเรียนขึ้นมาเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ชุมชนตั้งแต่อดีตจนสู่รุ่นลูกหลานในปัจจุบัน ด้านการพัฒนาชุมชน ท่านเองก็ให้ความสำคัญ เห็นความลำบากของชาวบ้านในพื้นที่ดี จึงร่วมกับผู้นำชุมชนริเริ่มในการสร้างถนนสายสำคัญในพื้นที่แก่ถนนสายบางดานเขาป้าเจ้ครับเรื่องราวคร่าวๆก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ มีสาระก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ